เป็นสุญญตาที่ พระพุทธองค์ทรงค้นพบต่อจาก ไอสุญญตาเนวสัญญาไอ้นี่ที่เป็นของฤาษีชีไพรอ่ะที่ฤาษีมานั่งบำเพ็ญฌานอยู่ตรงเนี้ย รู้เลยว่ามันเป็นอะไรเพราะแม่ชีเป็นแบบนี้มาแล้ว รู้อย่างเดียว <laughs> รู้ก็ไม่ไปไหนอ่ะไม่ขยับเขยื้อนอะไรเลยโอ้ยมีความสุขไม่น่ามันเป็นฤาษีได้เลยแหละ แล้วก็นี่ว่าแบบเขาจะบอกว่าคนที่ ไม่รู้ ไม่ถึงนิพพานมันจะรู้นิพพานได้อย่างไร ก็ เราก็ทำอย่างนี้เดี๋ยวเหมือนแบบ เราทำจิตให้มันแบบสมมติว่าเรากลับไปเราก็ไปทำงานบ้านอย่างเงี้ยตอนนี้ที่ทุกคนฟังอยู่มันก็คือจิตว่างนะ แต่เราไม่รู้ตัว มันเป็นจิตว่างที่นั่งฟังอยู่เนี่ยมันเป็นจิตว่างมันอาจจะว่างชั่วประเดี๋ยวประดาวมันก็ยังได้ว่าง ดูความว่างไปเรื่อยๆอ่ะดูสุญญตาไปเรื่อยๆก่อนจะไปถึงปรมสุญญตาเนี่ยนะ มันก็เป็นความก้าวหน้า มันก็เป็นตามกฎของมันเองนั่นแหละกฎธรรมชาติที่มีอยู่นะเห็นสิ่งใดด้วยตนเองมันก็ มีความมั่นคง นี่มีในพระบาลีเนี่ยในพระไตรปิฎกก็ยืนยันว่าเนี่ย ว่างจากโลภะโทสะโมหะว่างจากตัวกูของกูเนี่ย เขาบอกว่ากรรมมันหมดไปเองนะถ้าจิตมันถึงความว่างเนี่ย ทั้งกรรมทั้งวิบากมันหมดของมันไปเอง เขาบอกว่ามันไม่ต้องไปกลัวกรรมแล้ว ไม่ต้องไปสนใจเรื่องกรรมแล้ว คือกรรมใหม่ไม่มีแล้ว มันมีแต่ว่าให้เราไปสนใจเรื่องความว่างนี่แหละทำความว่างให้มันเกิดขึ้น ไม่ต้องไปสนใจถ้ามันว่างขึ้นเมื่อไหร่กรรมมันหมด มันเป็นไปตามกฎของมันน่ะ นั่นก็อันนี้สรุปแล้วนะ <laughs> ก็ขอสรุปว่าเรื่องความว่างเนี่ยมันเป็นเรื่องมันไม่มีอะไรมันเป็นเรื่องทั้งหมดของพุทธศาสนาน่ะ ที่เรามองเห็นว่าโอ้โห ห้องหนังสมุดอะไรมันเยอะแยะไปหมดเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย หัวใจของมันอยู่เนี้ยมันเป็นเรื่องทั้งหมดเลยก็คือความรู้อย่างที่ข้าบดีคนหนึ่งที่บอกว่าเอาแค่โสดาบันก็พอแล้ว จริงๆแล้วว่าพระพุทธเจ้าก็ปูทางให้รู้ถึงความว่างอ่ะ การไม่ยึดถือก็คือความว่างนั่นแหละแต่เขาไม่รู้ คือว่าเรื่องทั้งหมดของพุทธศาสนาแบบมันต้องเป็นความรู้เป็นการปฏิบัติหรือผลการปฏิบัติเนี่ย มันเป็นควรเรื่องที่จะได้ถึงที่สุดแหละไม่มีอะไรมากกว่านี้ พอเมื่อถึงความว่าง ได้นั้นอ่ะมันก็หมด มันหมดปัญญาไปแล้ว มันสุดของปัญญา ไม่มีอะไรอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างไม่มีอะไรอยู่ที่ไหนหรอก มันก็อยู่เป็นสุขอย่างที่สุดแหละ ก็คือ นิพพานคือว่างอย่างยิ่งนิพพานังปรมังสุญญัง ไม่เอาสุขขังเพราะว่าอันนั้นยังเป็นเรื่องโลกโลกอยู่ แต่นิพพานังปรมังสุญญังก็คือสุญญตา ที่จริงมันเป็นเรื่องเหมาะสำหรับฆราวาสด้วย อย่างมากด้วย เพราะเรื่องฆราวาสชีวิตใช้ชีวิตทางโลกเรื่องกระทบเยอะ ถ้าเข้าถึงตรงนี้ มันก็ไม่ทำอะไรให้มันทุกข์หรอก มันก็เป็น อย่างน้อยเข้าไปอยู่ในขอบวงของความว่าง ถึงจะไม่ได้อยู่ในแก่น ถ้าอยู่ในแก่นเนี่ยเป็นพระอรหันต์ละ มันก็จะเป็นพระอรหันต์ก็ยังมีสองแบบเลย พระที่หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่า พระอรหันต์ที่ เขาเรียกอะไรนะ ที่เป็นพระอรหันต์จริงๆก็คือแบบว่า หมดสิ้นทั้งสังขารไปแล้วอันนั้นนะว่างจริงๆ แต่พระอรหันต์ที่ยังมี ขันธ์ห้าอยู่ ยังว่างไม่จริงนะ อันนี้คำที่หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่า ไม่ชีก็อ่านดูว่า มันยังว่างไม่จริง มันยังมีขันธ์ห้าอยู่ เพราะว่ามันก็มีแบบจิตที่มัน บางครั้งจิตมันก็ว่างบ้าง แล้วมันก็ไม่ว่างบ้าง แต่พระอรหันต์ที่ดับขันธ์ไปแล้วอันนี้ว่างแน่ๆดับไปเลย พระอรหันต์หรือพระอริยะที่ยังมีขันธ์อยู่ ถึงความว่างจริงแต่ บางครั้งก็ยังมีไม่ว่าง อันนี้ต้องรู้ว่า มันมีเรื่องที่มากระทบมันก็ยังมีอาจจะไม่ว่างแต่รู้ตัวเร็วว่า มันก็จะคลายความยึดมั่นไปเร็ว ว่าอันนี้กระทบมันจะรู้ว่ามากระทบ แค่รู้ว่ามากระทบมันก็ไม่ว่างนะ แต่ถ้าพระอรหันต์ที่ว่างจริงเนี่ย อะไรกระทบก็ไม่สะเทือน ไม่มีความว่ามันกระเทือนหรือสั่นอะไรไม่มีไม่ไหวติง ไม่มีการกระเพื่อมไม่ไหวติงจิตไม่ส่งออก นึกว่าอะไรก็เรื่องมึงอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้ายังรับรู้ เรื่องที่มากระทบอยู่รู้อยู่อะไรเงี้ยมีกระเพื่อมนิดนึงเนี่ย ก็ยังว่างยังไม่ถึงตรงกลางแก่นอะ วงกลมเนี้ยยังไม่ถึงตรงกลางอะมันจะขยับออกมา มันบางครั้งมันก็ขยับออกมา ในขันธ์ห้ามันยังอยู่นี่ บางทีมันก็ขยับ เพราะว่าบางทีมันก็ขยับเข้าไปตรงกลางแล้วมันก็ขยับออกมา จนกว่าจะดับขันธ์นั่นแหละ นั่นแหละว่างจริง ว่างจริงแล้วสำหรับ พระอรหันต์ ก็วันนี้ก็มี มันเป็นสองตอนเนาะของแก่นพุทธศาสนา มีอะไรใครอยากจะแบ่งปันหรือว่ามีประสบการณ์อะไรที่อยากเล่าสู่กันฟังได้นะ เหนื่อยกับโทรศัพท์ ค่ะ อะไรนะ3 ตอน ค่ะยังไงก็ได้ <laughs> ยังไงก็ได้ แล้วแม่ชีชอบเอาโทรศัพท์อ่ะ มีเครื่องเดียวเนี่ย ไม่ได้ใช้โน้ตบุ๊ก มันขี้เกียจไปรื้อฟื้นว่าทำยังไง ใช้โทรศัพท์เนี่ย เอาไปทำ CapCut เอาไปทำอะไรอ่ะ อะไรเนี่ย มันก็เสื่อมเร็ว ทำแต่งผ้าใส่เพลงมั่งนู่นนี่นั่นเล่นไปตาม